สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญี่ปุ่นได้ออกมาประกาศกร้าวเป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองทศวรรษว่าสี่เกาะพิพาทที่เป็นปัญหาอยู่ได้ถูกรัสเซียยึดครองไปอย่างผิดกฎหมายท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติยักษ์ใหญ่นี้ที่เสื่อมลงทุกขณะผลจากการทำสงครามในยูเครนของทางด้านรัสเซีย ในรายงานนโยบายต่างประเทศประจำปีนี้ของญี่ปุ่นที่เผยแพร่ออกมาระบุว่าความน่ากังวลใหญ่ที่สุดระหว่างญี่ปุ่นกับรัสเซียคือดินแดนทางตอนเหนือหรือ Northern Territory ซึ่งเป็นดินแดนของญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นถือ สิทธิอธิปไตยแต่ปัจจุบันรัสเซียทำการยึดครองอย่างผิดกฎหมาย ทั้งนี้ญี่ปุ่นและรัสเซียมีความพยายามที่จะบรรลุตามข้อตกลงในการทำสนธิสัญญาระหว่างกันหลังสงครามโลกครั้งที่สองมานานแล้วแต่การยึดครองสี่เกาะพิพาทดังกล่าวของรัสเซียที่รัฐบาลรัสเซียเรียกว่าหมู่เกาะคูริลส่วนญี่ปุ่นเรียกว่า Northern Territory ที่ญี่ปุ่นอ้างสิทธิ์อยู่ด้วยนั้นยังคงเป็นประเด็นที่เป็นอุปสรรคสำคัญ โดยในรายงานนโยบายต่างประเทศประจำปีของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นหลายปีที่ผ่านมานี้ได้ใช้ถ้อยคำคล้ายคลึงกันแต่ไม่เคยมีประโยคใดที่กล่าวถึงรัสเซียว่ายึดครองโดยผิดกฎหมายเช่นครั้งนี้มาก่อน กระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นระบุด้วยว่าวิกฤตยูเครนยังจะทำให้การเจรจาเรื่องสนธิสัญญากับรัสเซียหยุดชะงักได้ขณะที่เมื่อเดือนที่ผ่านมารัสเซียกล่าวว่าจะยุติการเจรจาดังกล่าวโดยอ้างถึงความเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการเจรจาอย่างต่อเนื่องกับประเทศที่มีท่าทีเป็นปรปักษ์อย่างเปิดเผยและพยายามที่จะก่อให้เกิดอันตรายต่อผลประโยชน์ของประเทศรัสเซีย ในรายงานประจำปีนี้ของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นยังระบุท่าทีที่มีต่อจีนอย่างระมัดระวังแม้ว่าที่ผ่านมาญี่ปุ่นเคยแสดงความกังวลต่อการดำเนินกิจกรรมทางทะเลที่เพิ่มขึ้นของจีนในภูมิภาคโดยระบุว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องสร้างความสัมพันธ์ที่สร้างสรรค์และมั่นคงระหว่างญี่ปุ่นกับจีนขณะเดียวกันยังย้ำความกังวลที่มีต่อความพยายามของจีนที่จะเปลี่ยนสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบันโดยใช้กำลังในทะเลตะวันออกและก็ทะเลจีนใต้ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลังจากที่ทางด้านญี่ปุ่นนั้นเนี่ยครับได้เขียนรายงานประจำปีแล้วก็ได้มีการกล่าวหารัสเซียนั้นเนี่ยครับไปยึดสี่เกาะพิพาทโดยผิดกฎหมาย ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ รัสเซียนั้นได้ใช้กองกำลังทหารเข้าไปเปิดปฏิบัติการในยูเครนญี่ปุ่นก็เป็นชาติแรกของเอเชียในการที่จะคว่ำบาตรทางด้าน รัสเซียหลังจากนั้นรัสเซียก็มีการตอบโต้กลับนั่นก็คือว่ามีการยุติการเจรจาข้อพิพาทที่เคยเจรจากันอยู่แล้วก็ยุติความสัมพันธ์ในทุก เรื่องทุกประเด็นเนี่ยครับนอกจากนั้นญี่ปุ่นก็ตอบโต้ด้วยการ มีการขับไล่หรือว่าเนรเทศเจ้าหน้าที่การทูตของรัสเซียที่อยู่ในญี่ปุ่นด้วยอีกจำนวนหนึ่งรวมถึงคว่ำบาตรไม่มีการส่งเรื่องของสินค้าฟุ่มเฟือยไปที่รัสเซียครับ